อนุบาลรือเสาะสวัสดีค่ะ คลิปนี้พบกับคุณครูพิยะเช่นเดิมนะคะ ในกลุ่มสาระวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมาเด็กๆได้เรียนรู้เรื่องอะไรจำกันได้ไหมเอ่ย ค่ะสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมาลูกๆก็ได้เรียนรู้เรื่องการสร้างโจทย์ปัญหาของการบวก ในเรื่องนี้ก็ลูกๆจะได้เรียนรู้เรื่องการทำความเข้าใจและวิเคราะห์โจทย์ ก็คือ 1. ให้วิเคราะห์สิ่งที่โจทย์กำหนด 2. วิเคราะห์สิ่งที่โจทย์ถาม 3. แสดงวิธีทำ 4. ตรวจสอบและหาคำตอบให้สมเหตุสมผล ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ลูกๆก็จะมาเรียนรู้เรื่องการบวกจำนวนที่มีตัวตั้งไม่เกิน 100,000 ค่ะเด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนรู้เพิ่มเติมจากคลิปวิดีโอกันแล้วยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลย
ในวันนี้เราจะมาฝึกโจทย์การลบที่มีตัวตั้งไม่เกิน 100,000 กันนะครับ วิธีการหาผลลบของจำนวนที่มีมากกว่า 3 หลัก ให้น้องๆใช้วิธีการเดียวกับการหาผลลบของที่มี 3 หลัก คือนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาลบกัน และเมื่อจำนวนในหลักใดของตัวตั้งน้อยกว่าจำนวนในหลักนั้นของตัวลบ จะมีการกระจายจากหลักทางซ้ายมือครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูตัวอย่างพร้อมๆกันนะครับ มาดูเราเริ่มโจทย์จากข้อนี้กันเลยดีกว่าครับ โจทย์การลบที่ไม่มีการกระจาย 67,385 ลบด้วย 15,174 เท่ากับเท่าไหร่ 5 หน่วย ลบด้วย 4 หน่วย เหลือ 1 หน่วย ใส่ 1 ในหลักหน่วย 80 ลบด้วย 70 เหลือ 1 10 ใส่ 1 ในหลัก 10 300 ลบด้วย 100 เหลือ 200 ใส่ 2 ในหลักร้อย 7,000 ลบด้วย 5,000 เหลือ 2,000 ใส่ 2 ในหลักพัน 60,000 ลบด้วย 10,000 เหลือ 50,000 ใส่ 5 ในหลักหมื่น ดังนั้น 67,385 ลบ 15,174 เท่ากับ 52,211 ครับ งั้นเดี๋ยวมาดูข้อต่อไปกันเลยครับ ข้อเนี้ยอาจจะยากสักหน่อย เพราะเป็นโจทย์การลบที่มีการกระจายครับ 69,475 ลบ 22,802 เท่ากับเท่าไหร่ 5 หน่วย ลบด้วย 2 หน่วย ได้ 3 หน่วย ใส่ 3 ในหลักหน่วย 70 ลบด้วย 0 10 ได้ 70 ใส่ 7 ในหลัก 10 400 ลบด้วย 800 ไม่ได้ จึงกระจายตัวตั้งจากหลักพันคือ 9,000 มา 1,000 หรือ 10 ร้อย ทำให้เหลือ 8,000 และเมื่อนำ 10 ร้อยมารวมกับ 400 ทำให้ได้เป็น 14 ร้อย 14 ร้อย ลบด้วย 800 เหลือ 600 ใส่ 6 ในหลักร้อย 8,000 ลบด้วย 2,000 เหลือ 6,000 ใส่ 6 ในหลักพัน 60,000 ลบด้วย 20,000 เหลือ 40,000 ใส่ 4 ในหลักหมื่น ดังนั้น 69,475 ลบด้วย 22,802 เท่ากับ 46,673 ครับ 81,733 ลบด้วย 29,572 เท่ากับเท่าไหร่ เริ่มหาคำตอบตั้งแต่หลักหน่วยก่อนเลยนะครับ 3 หน่วย ลบด้วย 2 หน่วย ได้ 1 หน่วย ใส่ 1 ในหลักหน่วย ในหลัก 10 30 ลบด้วย 70 ไม่ได้ จึงต้องกระจายตัวตั้งจากหลักร้อยคือ 700 มา 100 หรือ 10 10 ทำให้เหลือ 600 เมื่อมารวมกับ 30 จึงได้เป็น 10 30 10 30 ลบด้วย 70 ได้ 60 ใส่ 6 ลงในหลัก 10 600 ลบด้วย 500 ได้ 100 ใส่ 1 ในหลักร้อย ในหลักพัน 1,000 ลบด้วย 9,000 ไม่ได้ ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ จึงกระจายตัวตั้งจากหลักหมื่นคือ 80,000 มา 10,000 หรือ 10,000 ทำให้เหลือ 70,000 และเมื่อนำ 10,000 มารวมกับ 1,000 ทำให้ได้เป็น 11,000 11,000 ลบด้วย 9,000 ได้ 2,000 ใส่ 2 ลงในหลักพัน ส่วนในหลักหมื่น 70,000 ลบด้วย 20,000 ได้ 50,000 ใส่ 5 ลงในหลักหมื่น ดังนั้น 81,733 ลบด้วย 29,572 เท่ากับ 52,161 ครับ เมื่อน้องๆได้ดูตัวอย่างการลบที่มีตัวตั้งและผลลัพธ์ไม่เกิน 100,000 กันแล้ว เรามาทำกิจกรรมสนุกๆกันนะครับ น้องๆลองสังเกตดูนะครับ การหาผลลบของจำนวน2จำนวน ให้นำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาลบกัน โดยนำจำนวนของตัวตั้งลบด้วยจำนวนของตัวลบแบบนี้ครับ แต่ถ้าจำนวนในหลักใดของตัวตั้งน้อยกว่าจำนวนในหลักนั้นของตัวลบ ก็จะต้องกระจายตัวตั้งจากหลักที่อยู่ถัดไปทางซ้ายมือ มารวมกับจำนวนในหลักนั้น เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันดีกว่านะครับ ไปกันเลย น้องๆมาช่วยลูกนกทำโจทย์การลบเหล่านี้กันนะครับ ข้อ 1 6,802 ลบด้วย 1,364 เท่ากับเท่าไหร่ ข้อ 2 56,293 ลบด้วย 19,550 เท่ากับเท่าไหร่ ข้อ 3 87,295 ลบด้วย 23,469 เท่ากับเท่าไหร่
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ จากที่ได้เรียนรู้จากคลิปวิดีโอไป คุณครูก็จะมีแบบทดสอบให้ลูกๆได้ทำกัน ดูตามลิงก์ข้างล่างนี้เลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ เด็กๆอย่าลืมทำแบบทดสอบส่งกันด้วยนะคะ นักเรียนมีความสุข นักเรียนมีความเก่ง นักเรียนมีความดี ต้องที่นี่โรงเรียนอนุบาลรือเสาะอนุบาลรือเสาะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย